天文学家 นักดาราศาสตร์ 在一个遥远的国家，科学对它的居民非常重要。那里有一位古老的天文学家，他喜欢每晚都走同样的路线观察星星。ในประเทศที่อยู่ห่างไกล วิทยาศาสตร์มีความสำคัญมากสำหรับคนในประเทศนั้น มีนักดาราศาสตร์โบราณคนหนึ่ง เขาชอบไปตามเส้นทางเดิมทุกๆคืน เพื่อสังเกตดวงดาว 一天，他的一位老同事告诉他，天空中出现了一个奇怪的星星。这位老人离开了城市，亲眼所见。อยู่มาวันหนึ่งเพื่อนร่วมงานของเขาบอกว่ามีดาวประหลาดปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า ชายชราจึงออกจากเมืองไปเพื่อจะดูด้วยตาของเขาเอง 天文学家看着天空是如此兴奋。
以至于他没有意识到距离他只有几步之遥的洞。นักดาราศาสตร์มองดูท้องฟ้าด้วยความตื่นเต้น จนไม่รู้ว่าหลุมนั้นอยู่ห่างจากเขาเพียงไม่กี่ก้าว 当他跌入洞中时，他开始大声呼救。靠近洞口的是一个男人，他走进洞口，看发生了什么事。พอตกลงไปในถ้ำก็เริ่มร้องขอความช่วยเหลือ ใกล้ทางเข้าถ้ำเป็นชายคนหนึ่ง และเขาเข้าไปใกล้ทางเข้าเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น 得知发生了什么事后，他对老人说：“我会帮助您离开那里的，但是下次您走出一个您不知道的地方时，要非常小心。”เมื่อรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาก็พูดกับชายชราว่า ฉันจะช่วยให้คุณออกไปจากที่นั่น แต่คราวหน้าออกไปนอกสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย ต้องระวังให้มากไว้道德在开始冒险或穿越未知的地方之前，您必须非常了解自己所经历的地方，并要小心。คติธรรม ก่อนเริ่มการเดินทางผ่านสถานที่ที่ไม่รู้จัก คุณต้องทำความรู้จักสถานที่ที่คุณกำลังจะไป และระวังให้มากเข้าไว้ ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นะครับ